สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาอีกแล้วเบิดชัยบอนสี วันนี้มาถี่มาก <laughs> วันนี้ว่างไง ไม่มีธุระเลยมานะครับเนาะนี่ วันนี้มีบอนสีมาแบ่งอีกแล้ว สิบสอง ต้นโทนเหลืองๆ มีเอ่อด่างแดงๆตัดด้วยหนึ่งต้นนะครับ นี่วันนี้มาเลย มีทั้งไม้แยกหน่อไม้เทพไม้แร แล้วก็ไม้แอบแล <laughs> แล้วก็ไม้ไม่มีคนแลนะคนละอย่างนะครับ มาครับวันนี้มาแบ่งปันบอนสีกันอีกแล้ว สิบสอง ต้นเหมือนเดิม <laughs> หยิบมาทีละนิดทีละน้อยนะครับ ใครที่รอบอนสีอยู่ก็มาเลยครับผม โอเควันนี้ก็ จะจัดเอ่อจะแจ้งสิมาจัดอะไร แจ้งค่าส่งก่อน ค่าส่งก็เมาเมานะครับ แบบโอน ห้าสิบ บาทนะครับ เหมาเหมาเนาะห้าสิบ บาทไม่มีบวกเพิ่ม แล้วก็เก็บเงินปลายทางนะครับ เหมาเหมาหกสิบ บาท ส่งไปรษณีย์ไทย อี เอ็ม เอส เหมือนเดิม ส่วนท่านไหนอยากให้ส่งขนส่งไหนก็ บอกได้แจ้งได้นะครับ เดี๋ยวจัดส่งให้เนาะ มาครับเรามาเริ่มกันที่ราคาเบาๆก่อน บอนสีราคาเบาๆต้นนี้นะครับ หลวงตาเมืองนี่น่าจะแผงอ่ะหลวงตาเมืองต้นนี้ดูทุกท่าน สวยงามมากด่างทุกใบด่างสวยทุกใบเลยนะครับ หลวงตาเมืองกระถางนี้นะครับสี่นิ้ว ฟอร์มสวยๆ กระถางนี้แบ่งให้ในราคาหกสิบ บาทนะครับสำหรับหลวงตาเมืองกระถางนี้ดูทุกท่าน ด่างสวยนะครับด่างสวยทุกใบเลยหกสิบ บาทครับสำหรับหลวงตาเมืองเนาะ โอเคครับต่อไป บอนสีแยกหน่อครับปักษาปีกทองทุกท่านนี่ด่างเหลืองด่างเหลืองก็มันก็คือนกกระทาด่างนั่นแหละ นี่ครับอันนี้แยกหน่อนะครับปักษาปีกทองต้นโตแล้วนะครับนี่ กระถางนี้แบ่งให้ในราคา หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย บาทถ้วนนะครับเนาะสำหรับปักษาปีกทองดูสิ โอ้ด่างกระจายมาเลยนะครับเป็น อ่าบอนสีแบบ ด่างอะด่างเหลืองนกกระทาด่างเหลืองแล้วดูเม็ดเยอะมากเม็ดขาวเนาะนกกระทาด่างเหลืองกระดูกสีชมพูหนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับปักษาปีกทองนะครับนี่ดูสิ สวยงามมากเนาะนกกระทาด่างหนึ่งร้อยบาทปักษาปีกทอง ต่อไปเราก็เข้าสู่ไม้แรกันบ้างนะครับไม้แรแรเลย เราก็จะเริ่มต้นที่ อ่าต้นนี้ก่อนนะครับ อะไรนะเทพสุธาเทพสุธามีอยู่สองกระถางทุกท่านมาเรามาเริ่มกระถางที่หนึ่งนะครับเทพสุธากระถางที่หนึ่งเอาไปในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับสำหรับเทพสุธาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่โอ้เม็ดชมพูเข้าแล้วนะครับดูความด่างของเขา ด่างสวยมากเทพสุธาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อไปเทพสุธากระถางที่สอง ช่วงนี้โทนเหลืองมาแรงนะทุกท่านนี่เราดู <laughs> ใบนี้คือเหลืองมาเชียวแต่ใบนี้เหลืองป้ายมาแล้วนะครับเนาะหนึ่งร้อยห้าสิบครับ สำหรับเทพสุธากระถางที่สองนี่หนึ่งร้อยห้าสิบนะไซส์กระถางสี่นิ้วนะครับทุกท่านนี่ส่งง่าย <laughs> เนี่ยครับไม่เฉาส่งไปก็ผมส่งทั้งกระถางนะ นี่เทพสุธามีอยู่สองกระถางกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อไป บับเบิลบีดีกว่าเมื่อวานมีคนทักถามมาเยอะมากบับเบิลบีมีอยู่สี่กระถางนะครับทุกท่าน สี่กระถางนี่ อ่ะมาใครถามหาบับเบิลบี เดี๋ยวมาให้เลือกกันมีอยู่ สี่กระถางนี่บับเบิลบีดู สวยๆนะครับด่างสวยๆเลย เริ่มกันที่กระถางที่หนึ่งนะครับนี่ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับบับเบิลบี กระถางที่หนึ่งโตมาสวยมากทุกท่านอันนี้เป็นบับเบิลบี Gen สองนะครับ จี สอง Gen สองเนาะ กระถางที่หนึ่ง สองร้อยห้าสิบนะครับ ต่อไปบับเบิลบีกระถางที่สองทุกท่าน นี่ครับอันนี้ก็สองร้อยห้าสิบนะ บับเบิลบีใครที่ถามหาใครที่ไม่ทันก็ นี่ครับมาแล้วมีอยู่สี่กระถาง <laughs> เมื่อวานบอกหมดนะครับเนาะที่จริงไม่ใช่ไรหรอก คือถ้าเราบอกว่ามีอยู่ก็ อ่า ลูกค้านะครับที่จะเอฟบอลก็ขอดูหน่อยนะ ก็มันก็มืดแล้วเนาะเราก็ เราก็จะเข้าสวนไม่ได้พอเราบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าส่งให้ไอ้เราก็ลืม <laughs> ไอ้เราก็ลืมตลอดนะครับว่าจะส่งให้เนาะมันลืมมันขี้ลืมผมขี้ลืมนะครับก็เลยเอ๊ะเดี๋ยวมาดูวิดีโอแบบนี้ดีกว่าเนาะกระถางที่สอง สองร้อยห้าสิบ ต่อไปกระถางที่สามครับบับเบิลบีโอ้ต้นนี้ด่างสวยมาก นี่เลยสองร้อยห้าสิบบาทครับสำหรับบับเบิลบีกระถางที่สามนะครับดูความสวยเหลืองอลามทุกท่านเหลืองสวยมากดูครับ นี่บับเบิลบีเนาะสองร้อยห้าสิบนะครับกระถางที่สามต่อไปบับเบิลบีกระถางที่สี่นะครับ นี่ สองร้อยห้าสิบ อันนี้น่าจะ gen หนึ่งแหมเอ้ยคุณเบิร์ดรู้ได้ไงนี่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 มันมีผ้าพลาดตรงนี้นี่ครับ นี่เห็นไหม มันจะมีผ้าพลาดตรงนี้แน่นี่ gen หนึ่งจะเป็นผ้าพลาดตรงนี้แต่ถ้า gen สองก็จะเป็นเม็ดแบบนี้ นี่นี่นะครับอันนี้ประมาณนี้ <laughs> แต่มันก็คล้ายๆกันแหละเนาะโอเคครับบับเบิลบีมีอยู่ สี่กระถางทุกท่านดูครับสวยๆ สี่กระถางเอาไปกระถางละสองร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ โอเคต่อไป ต้นนี้เลย นี่อุทยานหลวงราชพฤกษ์นี่ครับมาแล้วอุทยานหลวงเนาะ กระถางนี้ขอในราคา ต้นนี้ด่างสวยนะเมื่อวานขายสองเก้าศูนย์อันนั้นด่างด่างน้อยกว่าต้นนี้ต้นนี้ด่างสวยนะครับขอในราคา สาม ร้อยห้าสิบ บาทนะครับสำหรับอุทยานหลวงเนาะสามร้อยห้าสิบ ต้นนี้สุดจัดประหลัดบอกแง่ถึงประหลัดจะลาออกก็บอกไม่ได้อ่ะอะไรเนี่ยพูดไปเรื่อย <laughs> นี่ครับผมสุดมากต้นนี้สามร้อยห้าสิบ บาทอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับนี่ มันต่างกับบับเบิ้ลบียังไงคุณเบิร์ดนี่ไงก็ดูไงอุทยานสะดือจะแดงนี่นี่นี่เริ่มแดงมาละอุทยานหน้าส้ม เริ่มแดงมาแล้ว แต่อันนี้มันมีเม็ดแล้วก็ทรงใบก็ต่างกันทุกท่านทรงใบเนาะทรงใบต่างกันนี่ครับ นี่อันนี้สามร้อยห้าสิบเนาะอุทยานหลวงราชพฤกษ์ต่อไป ออปติมัส <laughs> ออปติมัสนะครับทุกท่านมีอยู่สองกระถางอ่า เรามาเริ่มกันที่กระถางที่หนึ่งออปติมัส ออปติมัสกระถางที่หนึ่งนี่สวยงามเลยเปิดหน้ามาสวยออปติมัสอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับทุกท่านออปติมัสเป็นบอนสีที่มาแรงแล้วก็มีคนตามหาเยอะมากในกลุ่มก็ประมูลกันต้นเล็กๆก็ปิดกันไป เจ็ดแปดร้อย เบิดชัยขอสี่ร้อยห้าสิบพอ สี่ร้อยห้าสิบสำหรับ เอฟ ซี ช่องเบิดชัยนะครับกระถางที่หนึ่งออปติมัสเนาะต่อไปออปติมัสกระถางที่สองต้นนี้คือสุดอะ ต้นนี้คือสวยดูแดงขอบ แดงขอบแล้วก็เขียวตรงกลาง แล้วก็สะดือออก เหลืองๆนี่ดูครับต้นนี้ต้นโต ต้นโตละ เอาไปในราคาสี่ร้อยห้าสิบ บาทสำหรับออปติมัสนะครับทุกท่านนี่ไง สวยเลยออปติมัสสี่ร้อยห้าสิบถ้าไม่ออกผมก็จะเอาขึ้นกระถางหกแล้วก็ ฟอร์มไว้นะครับเนาะแต่น่าจะออกแหละเพราะว่ามีคนถามหาเยอะมากออปติมัสสองกระถางกระถางละสี่ร้อยห้าสิบนะครับ ต้นสุดท้ายของวันนี้นะครับนี่ ศิลาแก้มแดงแผลงแบบสวยแก้มแดงนะครับเนาะ อันนี้เป็นศิลาแผงนะครับ ต้นนี้เอาไป หนึ่งพัน บาทฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเปิดเดี๋ยวก่อนทำไมแพง หนึ่งพัน บาทเลยเหรอ ให้ดูต้นแม่ก่อนเดี๋ยวให้ดูต้นแม่แล้วค่อยแล้วค่อยด่าผมนะ <laughs> คือสวยอะโตมาสวยนะครับต้นนี้ หนึ่งพัน บาท ศิลาแก้มแดงแล้วก็ทำยากมาก จำนวนน้อยมากในตลาดนะครับนี่ หนึ่งพัน บาท อ่าสวน อื่นสวนอื่นนะ สวนที่ผมรับต้นแม่มาเขาขายกัน หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย นะทุกท่าน แต่ต้นนี้ผมขอ หนึ่งพัน บาทผมแบ่งให้มันมีอยู่เนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่ต้นอะ แบ่งไปแค่ไม่กี่ต้นเองนะครับต้นแม่สวย สวยจริงๆนะครับอันเนี้ยอย่าเพิ่งด่าผมอย่าเพิ่งด่ามาผมนะ <laughs> ว่าทำไมแพงผมได้ต้นแม่มาแสนแพงเลยทุกท่านแพงมากนะครับนี่เอาไปเลยนะครับ หนึ่งพัน บาทเนาะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้มีแค่นี้ สิบสอง ต้นเหมือนเดิมสนใจบอนสีต้นไหนก็ทักเฟซทักไลน์มาได้ตรงนี้แล้วกันนะครับวันนี้ลากันไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ